มิงน่ารักว่ะ
น้องมิงใส่ชุดนี้เปลี่ยนลุค เป็นสาวมปลาย
หัวหน้าห้องค่ะ ให้โหวตค่ะ
หัวหน้าห้องอีกแล้ว6 ปีค่ะ วาย เช่ มึงคนละคนขอบคุณนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับช่อง oumTTP channel ค่ะวันนี้นะคะเปิดเทอมวันแรกหนึ่งอาหารไม่อร่อย
สวัสดีค่ะอุ้มนะคะช่องทีพีค่ะ ก็วันนี้นะคะ เป็นวันที่อุ้มเปิดเทอมแล้วนั่นเองเป็นอะไรที่แบบ เศร้ามากแล้วก็ปีนี้นะคะ เป็นปีสุดท้ายที่เราจะได้ใส่ชุดแบบนี้ด้วยซึ่ง โหนานมากๆค่ะ ก็คือตอนนี้อุ้มอยู่ม.6 เป็นปีสุดท้ายที่เราจะเรียนในรั้วโรงเรียนนะคะ หลายๆคนเนี่ยน่าจะตามอุ้มมานานสักพักแล้วล่ะ เพราะอุ้มทำ YouTube มาตั้งแต่แบบช่วงตอนป.6 ทุกคนก็น่าจะเคยเห็นอุ้มผ่านๆ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะถ่ายเป็น vlog เปิดเทอมวันแรกกันค่ะ ก็จะจัดกระเป๋าให้ดูด้วยว่าวันแรกนะคะอุ้มจะพกอะไรไปโรงเรียนบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ กระเป๋าเนี่ยก็ต้องเป็นใบนี้นะคะ เป็นกระเป๋าที่เป็นของโรงเรียนนั่นเอง ทางฝั่งนี้ก็จะมีเขียนว่าซานตาครูซคอนแวนต์ข้างๆก็จะมีพวงกุญแจประมาณ1,800,000 อันนะคะนี่เป็นของ Codex Creation เอาเป็นว่าต้องบอกก่อนว่าวันแรกที่เปิดเทอมนะคะ ในคลิปนี้อาจจะไม่มีใครเห็นอะไรที่เป็นเกี่ยวกับการเรียนเลย เพราะว่าเราไปเรียนซัมเมอร์มาที่โรงเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นหนังสือชีตแล้วก็เครื่องเขียนต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่ล็อกเกอร์หลังห้องเรียบร้อยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะที่ขาดไม่ได้ก็คือ เครื่องสำอางค่ะ กระเป๋าคู่ใจมากๆคู่นี้ ตอนเช้าเนี่ยเราจะต้องมีการแต่งหน้าสักนิดนึง เราไม่ได้แต่งแบบโอ้โหเล่นใหญ่ขนาดนั้น แต่ว่าก็จะเป็นแบบนิดๆหน่อยๆให้หน้ามันดูมีสีสัน นี่เราก็จะเอาน้องใส่เข้าไปกัน จุ๊บแล้วก็อุ้มนะคะมีสั่งของมาจากทาง TikTok ด้วย เพราะตอนนี้ทาง TikTok เขามีแคมเปญ Brand Crazy Deal สินค้าแบรนด์ดังการันตีของแท้ลดสูงสุดถึง 50% ทุกวัน หรือถ้าช่วงแคมเปญดังลดสูงสุดถึง 80% เลย แล้วก็ส่งฟรีทุกวันด้วย เข้าไปที่แอป TikTok กดไปตรงคำว่า Shop ก็จะเห็นคำว่า Brand Crazy Deal จะเห็นเลยว่าสินค้าที่เขาร่วมดีลอะคือเยอะมาก ได้ของแท้แถมถูกมาก มีทั้งเครื่องสำอางสกินแคร์กระเป๋าหรือแม้กระทั่งพัดลมอ่ะก็ยังมีคือเยอะมาก หรือเลือกสินค้าที่มีป้าย Crazy Deal ด้านหน้าก็ได้นะ ชอบวันไหนก็กดสั่งได้เลย แต่ว่าอย่าลืมใส่โค้ด TT Brand Crazy Deal ลดเพิ่มไปอีก 5% นี้อันนี้คือของที่อุ้มสั่งมาทั้งหมดเลยนะคะ จะมีทั้งหมด 6 อย่างด้วยกันเดี๋ยวจะให้ดูทีละอย่างเลย ช่วงนี้คืออากาศร้อนมากนะคะ ถึงแม้จะเป็นหน้าฝนแล้วแต่ก็คือแดดยังแรงเหมือนหน้าร้อนอยู่ เพราะงั้นเราก็ต้องขาดตัวนี้ไปไม่ได้เลยก็คือพัดลมนั่นเองค่ะ น่ารักมาก บอกเลยว่าแบบจำเป็นต่อชีวิตเรามากๆ นี่ อุ้มได้อันนี้มาในราคา 650 นะคะ จากปกติ 1,790 เนี่ย คือลดไปเลยแบบเกินครึ่งอะแล้วก็ power bank สิ่งที่จำเป็นมากๆ พอๆกับพัดลมเลย อันนี้อุ้มได้มาจากแบรนด์ Crazy Deal นะคะ ราคา 645 บาท จากปกติ 990 แล้วก็อุ้มนะคะ ได้น้ำหอมของวิดดันมาด้วย นี่ตัวนี้ คือดังใน TikTok มากเหมือนกันนะเขารีวิวมาเยอะอยู่ ตอนนี้คือหอมมาก นี่อุ้มได้มาในราคา 159 บาทค่ะ จากปกติ 398 ถึงแม้นะคะ เราจะหิ้วเครื่องสำอางไปแล้วใบใหญ่มากแค่ไหนเราก็ต้องพกตัวลิปมันไปด้วยค่ะ ตัวนี้เป็นของมิซูมินะคะ น้องเป็นกันแดดด้วยราคา 199 ค่ะ จาก 290 บาท ของที่เราสั่งมาจาก TikTok Shop เนี่ยก็ยังไม่หมดนะคะ คือยังเหลืออีก 2 ชิ้น ก็คือตัวนี้นั่นเองเป็นครีมกันแดดค่ะ เป็นกันแดดของทางมิซูมินั่นเองค่ะ อุ้มได้มาในราคา 177 บาทจาก 390 คือถูกมากแล้วเป็นกันแดดตัวที่แบบไซส์ขนาดที่เราใช้กันจริงๆและสิ่งสุดท้ายที่เราได้มานะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะ เป็นกระเป๋าตังค์เดี๋ยวแกะให้ดูเลย แบบนี้ค่ะ นี่น่ารักมาก ได้มาในราคา 144 บาทจาก 500 บาทเลยทุกคน คือถูกมาก คือบอกเลยว่าของแต่ละอย่างที่ได้มาจากทางแบรนด์ Crazy Deal เนี่ยคือถูกมากๆ เห็นป่ะบางอย่างคือลดแบบ 80% 50% 60% แถมได้ของแท้จากช็อปแบรนด์ดังอีก คือคุ้มไปไหนอะสำหรับที่อุ้มได้มาทั้งหมดในวันนี้นะคะ คือได้มาจากทางแบรนด์ Crazy Deal ใน TikTok Shop ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปในกระเป๋ากัน ใครที่อยากได้ทั้งของถูกแล้วก็เป็นของแท้เนี่ย ก็ต้องไปดูที่ TikTok Shop Brand Crazy Deal แต่ว่าอย่าลืมใส่โค้ด TT Brand Crazy Deal เดี๋ยวจะทิ้งแท็กไว้ให้ตรงนี้นะคะลดเพิ่มอีก 5% เพราะงั้นเดี๋ยวอุ้มจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างใต้นี้นะคะ สามารถไปกดลิงก์แล้วก็ไปซื้อของได้เลยค่ะ นี่เต็มเลยนะคะ เราก็คือใส่ไปแล้วก็ต้องแบกอย่างนี้ไป คุณพี่หนักมาก Oh my god เพราะงั้นเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ว่า vlog วันแรกเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างค่ะ
หัวหน้าห้องค่ะ ให้โหวตค่ะ
ไม่
คุณเลือกใคร
ห้ามโบ ห้ามโบ
คนแรกค่ะ พิมรดาเป็นที่หนึ่ง
พิมรดา
เปิดเทอมวันแรกสิ่งที่เราทำคือ
ดา
เปลี่ยนกระเป๋า
รู้เลยว่าใครได้เป็นเนี่ย
อะไรนะนันทิดาปัญหาเนี่ยครูไม่เอาไง
เป็นไงคะว่าที่หัวหน้า6 ปีซ้อน โดน
อันนี้งานเบาๆใครอยากทำก็รีบเสนอตัวก่อนจนครูสนทนาเขาแล้ว
อันนี้ทำหน้าที่อะไร ไม่มีหน้าที่
งั้นถ้าคุณเขียนฉะนั้นหัวหน้านะคะ เราได้แล้วคือพิมรดานะคะ
ก็คือเมื่อกี้เขาแบบมีแนะนำว่าแบบเราต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างซึ่งแต่ละคนก็ต้องมีหน้าที่ซึ่งปาร์ตี้เป็น
หอนอหออีกแล้ว
หัวหน้าห้องอีกแล้ว6 ปีซ้อน
ใช่แล้วก็บอกว่าหนูเป็นมาแล้ว5 ปีนะคะบอกพูดถึงปัจจุบันค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าปาร์ตี้ต้องเป็นอีกปีส่วนอุ้มก็คือเป็นคนเก็บตังค์
เป็นเหรัญจิก
ก็คือติ๊กตังค์เพื่อนไว้กับเรา
ว่าอยู่ตังไม่เคยครบเฮ้ยเราเล่น
ครบตลอด
คุณผู้ช่วยทักทายหน่อยค่ะ
นี่ ก็คือเราไป summer มาที่ปักกิ่งใช่ไหมเราก็เลยไปแวะฮ่องกงเพื่อซื้อ นี่ เราซื้อมาเพื่อใช้คู่กันเลย
อุ้มนั้นบอกว่าใช้คู่กันแต่อุ้มยังไม่แกะ
นี่เดี๋ยวมาแกะให้ดูในคลิปไงเดี๋ยวคลิปไม่น่าตื่นเต้น
สวยมากราคาประมาณ32 ดอลลาร์ฮ่องกงทุกคนร้อยไม่ถึง200ทุกคนแล้วมันเป็นแบบซาริโอแท้แล้วคือช่องอลังการมาก1 2 3 4 5 8 8 ล้านช่องในนี้ล้อเล่น เป็น นักรีวิวอยู่ นักรีวิวตัวจิ๋ว Stand up please
Good morning teacher เย้เดี๋ยวเรามาเรียนหนังสือกัน
เมื่อวานก่อนครูอบรมกับอาจารย์ที่เขาเรียนครูรู้ก็จริงนะ แต่ว่าเขาเป็นสายวิชาการ
อุ้ยมองมุมนี้พวกเอกเดียว
มันมีสาขา น่าสนใจเยอะ นักเรียนมีทางเลือกเยอะมากเลยครับ ในการเลือกสายอาชีพเนาะ He wanted to reduce the cost of car production ต้องการที่จะอะไรลดราคารถยนต์ที่มันวิธีการสร้างรถยนต์เมื่อก่อนมันใช้มือทำไงก่อนที่จะร้อยแบบ2,000ปี
ทำ VLOG หาเงิน
ก็เรียบร้อยนะคะวันนี้ก็คือเรียนภาษาอังกฤษเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับบ้าน
อืมจบ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะรอเรียนกันซึ่งตอนเช้าเขาก็จะมีแบบแนะนำให้ดูเนาะว่าแบบมีทำอะไรยังไงอย่างไรก็ตืดตืดตืดบ้างการเก็บของต่างนานา แล้วก็เรียนหนังสือนั่นเองค่ะ
เย่
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อย
เหนื่อยมากคือตอนเนี้ยจริงๆอะวัตตี้อะยังไม่ตื่นวัตตี้จะตื่นสักบ่าย 3
เพราะว่านอนตอน6 โมงนอนตี 5
ถูก แล้วเราก็คุยกันอยู่สองคนตอนตี 5
ไม่คืองงมากคือแบบตี 5นึกว่าหลับแล้วใช่ปะเอ้ยนึกว่าแบบเป็นคนเดียวไม่หลับไอ้อุ้มยังอยู่ คือเจอกันบ่อยมากคือ
ลองทักหาปุ้
อ๋อยังอยู่เหมือนกัน
อยู่กันสามคน
คือเดี๋ยวนี้นะก่อนเปิดเทอมเรานอน เวลาตื่น
ถูก
ทุกวันนี้เราตื่นเวลา
เวลาไหนเวลานอน
เรานอนอดีต
เปิดเทอมวันแรกเป็นยังไงบ้างคะ
ง่วงนอน
เป็นยังไงบ้างคะเปิดเทอมวันแรก
อยากกลับบ้าน
มันยังเป็นเวลานอนอยู่เลย
ปกติตอนนี้เราก็น่าจะยังไม่ตื่นกันในที่ผ่านมาตอนปิดเทอมไปเที่ยวไหนมาบ้างคะ
อยู่บ้านลงแรง
ใช่เล่นเกมเล่นเกมนอนเล่นเกมนอนเล่นเกมนอน
ใช่ นัดตี้กัน
คือเนี่ย
เอ๊ะ
ปิดเทอมไปไหนมา
ไปต่างจังหวัด
ไปทำอะไรคะ
ไปงานแต่ง
เราอะ
พอยงานแต่งเธอหรอก
โอ้ยแก้มบุ๋มจ้า
อ๋อ มีไอวอลแล้วไอนี่ ของใครรู้ปะ
ของใคร
คือสี่ตัวไม่ใช่คนละตัวนะของไอครีมสี่ตัว
คุณพี่ไม่เผื่อใครเลยมั้ง
มารยาทไทยการมีสัมมาคารวะ มันจะเพิ่มมาสองเนื้อหาก็คือการสมานฉันท์ นะครับ เดี๋ยวปีหน้าเขาจะเปลี่ยนรหัสอีกเพราะว่า หน้าที่พลเมืองจะถูกตัดออกครูก็ไม่รู้ว่ารัฐบาลกระทรวงสาธารณสุขมันตัดออกเพื่อให้ประชาชนไม่รู้ว่าหน้าที่ของประชาชนคืออะไร นักเรียนลองดูแล้ว นำไปความคิดครูตั้งคำถามอะไรคือความเป็นไทย
มันเป็นความฝันของเราที่เราจะอยู่ในคลิปเธอสักครั้งหนึ่ง
ปีที่แล้วก็อยู่
จริงเหรอ5 วิเองปะใช่ไหม
โอเคได้เดี๋ยวเพิ่มให้เดี๋ยวเพิ่มให้เลย
เพิ่มเลยเดี๋ยวทำคลิปถ้าทำคลิปตอบ
หลาย
Q&A เรียกด้วยนะอยากตอบด้วยถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องของอุ้มแต่ว่าเราจะตอบแทนอุ้มเอง
ได้เลยเข้ามาเลย อ่ะก็ด้วยความที่ว่าเราก็ไม่ได้แบบว่าถ่าย vlog เปิดเทอมมานานแล้วบวกกับว่าปีนี้เนี่ยเราก็ขึ้นม.6 แล้วเป็นปีสุดท้ายที่เราจะอยู่ในโรงเรียนนี้กันโอ้ยเศร้าอ่ะพี่ก็อยากจะเก็บแบบ memory ดีๆว่า
ปีสุดท้ายแล้ว เปิดเทอมครั้งสุดท้าย
ที่เรา <laughs> ยังเหลืออีกเทอมนึง เศร้า อ่ะเอาเป็นว่านั่นแหละค่ะพองั้นเดี๋ยวเราจะเก็บ vlog ให้ดูเนาะก็อันนี้คืออุ้มพัก อะไรแบบเพิ่งมาเปิดคลิปบ๊ายบาย
bye bye น้องม .5
ฮัลโหล
bye bye
วายอ่ะครูประจำชั้นไอ้ครูผู้ช่วยของเราเป็น วาย
เช
มึงคนละคนกันในคลิปว่า
เช
เมื่อไหร่จะลงคลิปไปจี
เฮ้ยตัดไปแล้วรอเสาร์นี้ค่ะอยากดูก็ต้องรอเสาร์นี้
ใครเป็นครูผู้ช่วย
แล้วเขาพูดกับในแถวว่า
แต่ท่าทางดู
เขาพูดกับฉันว่า เนี่ย เล็งไว้ตั้งแต่เห็นชื่อแล้ว
ครูอะไร
กลับมาโรงเรียนแล้วก็ซื้อนม
ขอบคุณนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับช่องoumttp channel ค่ะวันนี้นะคะเปิดเทอมวันแรกหนึ่งอาหารไม่อร่อย
อย่า กูโดนด่า
เราเล่นค่ะอร่อยมากหนูกินยำหมดเกลี้ยง
กินตอนไหน
เมื่อกี้นี้
อร่อยไหม
เอาแบบ
อร่อยจริงจ้าอร่อยจริงจ้าอร่อยขออร่อยโกหกอ่ะอร่อยโกหกอ่ะ
ไม่อร่อยหวานมากกูมาหวานขึ้นตาตาบอด
เออแล้วถ้าแบบความจริงอ่ะ
โคตรอร่อยรู้ป่ะมันแบบกลมกล่อมไม่มีรสอะไรต้องติเลย
ครูแปมหนูไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้
เอาขอโทษค่ะ
ตามดูคลิปกูนะเว้ย
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะรอช่องติดตามลง เอาใหม่ค่ะครับเดี๋ยวหนูจะรอลง
เดี๋ยวเราจะรอดูคลิป
เดี๋ยวหนูจะรอดูคลิป
ปวดหัวเปิดปิดเทอมไปทำอะไรมา ไปเที่ยวไง นั่นแหละอะเปิดเทอมวันแรกทำอะไรมาบ้าง summer พูดแบบเมื่อกี้สิ
มิงน่ารักว่ะ
น้องมิงใส่ชุดนี้เปลี่ยนลุค เป็นสาวมปลาย
ยังไม่ติดดอกเลย
มีสาวมาติดแน่เลยอย่างเงี้ย
ยังไม่ อุ้ย
อุ้ย
มาติด
อุ้ย
อย่าว่าแต่ติดดอกเลยลบเดือนที่สองอัน
ไม่
ยังไงคะเปิดเทอมวันแรกเราทำอะไร
แก่แล้วเหนื่อย
เปิดเทอมวันแรกเราก็เลยที่จะกดมาเลย สวัสดีค่ะ เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันหมด
เหนื่อยอะ แก่แล้ว
สวแล้วไงสวแล้วไงเหนื่อย
อ๋อ ขึ้นไปสอนพวกหนูเปล่า
มาเอา
ดูดิทำกันได้ลงคอ
รักกันขนาดนี้ในนี้มีใครไปคอนโอลิเวียไหมคะ
หาเพื่อนเลย
หาเพื่อนดีเลย
มีใครไปคอนโอลิเวียไหมคะ
ปิดเทอมไปไหนมาบ้างคะ
ไปที่เดียวกับมึงอะ
นอนอยู่ด้วยกัน
ถูกอยู่ด้วยกันโอ้
โอ้แต่เตชะใช้เจิ้งถูกแล้วค่ะเห็นไหมเป็นญาติกับเตชะไพบูลย์หนูดาวนะ เราเคยให้นี่ลูกศิษย์ครูก็คือเคยเป็นอาจารย์ที่โน่น
อันนี้เป็น ชีสที่เขาให้มา
เคยเป็นเฉยๆนะเคยเป็นเฉยๆ
กี่แผ่นกี่แผ่น
Cosmetic teaching ครูบอกว่าจะไปสอนเซี่ยงไฮ้ใช่ไหมก็เลยต้อง HK5 ด้วย แต่เขา request สูง ปกติชาวบ้านเขา HK4 คิงทุน HK4 เลย ไม่แต่ดีนะคะ ย้ำนะ เวลาฝึกทำข้อสอบ บางทีเราซื้อ assign งานไงเฮ้ยเยื่อตูชุดนี้ไปทำมา กรุณาจับเวลา โอเค อย่าไปหยุดเวลานะคะ บางคนบอกหนูก็จับเวลาค่ะแต่หนูไม่รู้มันไปกดโดน pause อะไรเงี้ย นะ
สรุปแล้วก็กินเมนูที่เราง่ายๆเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
คือตามสั่งวันนี้มาเต้กิน
สุกี้แห้งหมูสับ
ตอนนี้กินเมนูสับผัดไข่เค็มเพราะปกติไม่ชอบกินหมูสับผัดไข่เค็มเลย แต่ว่าวันนี้อยากกิน
เออรู้สึกอยากกิน
อยากกินอะไรที่เราปกติไม่กินกัน สรุป ข้าวเที่ยงเราก็คือสั่งเป็นหมูสับผัดไข่เค็ม อ่ะให้นั่งด้วยก็ได้ให้นั่งด้วยก็ได้
Come on baby
เฮ้ยอย่านะข้ามปาร์ตี้อย่านะข้ามปาร์ตี้เฮ้ย
เรารักกันฟ้า
กินไหม
sorry ออกไม่ใช่
มาตี้ตักเอาเลยนะ
เกดบอกนั่งตรงนั้นสบายใจกว่าเยอะออกไม่ใช่
ละลายป่ะสรุป
ยัง อะ
แมวน้องเกดขึ้นฟีดเขาทุกวันเลย
กดไลค์หรือเปล่าเนี่ย กดไลค์กดแชร์หรือเปล่า
นะต้องกดแล้วปะ
ขอโทษนะคะที่ทำให้วุ่นวาย
โอเค
อร่อยปะ มึงไม่พูดแปลว่าอะไร
อร่อย
จะให้4 เม็ด
จริงเหรอ
เนี่ย
เออกินได้หมดเลย น่ารักดี
น่ารักอ่ะสวย
ไปแล้วอ่ะ โดนใครจูบ
คนละเม็ด ทีมคนละเม็ด
เช็ดลิป
แล้ว
เช็ดเสื้อเนาะ
เร็วไม่เย็น
ปาก
ไม่เย็นเลย
ไม่มีรสชาติด้วย
อร่อย อร่อยมากเอาจริงคลิปอุ้มอะไรถ่ายดีกว่าใช้ไม่ได้เลยนะ
ได้
ใช้ไม่ได้ ไม่ใช้ดีกว่า
ตอน
กินกับข้าว
ไม่เอา
อันนี้มัน
ไม่ได้ใส่แว่นมา
จะให้ขึ้น
ไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์แห้งคากล่อง ไม่เก็บรักษาให้ดีค่ะน้อง กล่องแตกกล่องแตกที่ไต้หวัน
อยากขายอ่ะอยากขายให้
ไม่ซื้อใหม่ที่ไต้หวันเลยอะ
กินบอลสุดสิ้นสุดของการหมุนแล้ว
นักเรียนทำความเคารพ ไม่ใช่ หนูนึกว่าครูไปเปิดประตูหนูเลยกลัวไม่ได้สวัสดีครูต้องไง
แกเขาก็ให้ประชุมแบบดูแลเรื่องการแต่งกายบลาบลาซึ่ง ไม่ถูกไม่ถูกไม่มีใครถูก
ทุกคนเราเล็บยาวเกินไป
ใช่ส่วนของอุ้มคือโดนแค่เรื่อง
สีผิว
สีผมไม่ได้โดนจากคนนี้ แต่โดนอีกคนนึง <laughs> กับ เรื่องเนคไทเพราะว่าเนคไทสั้น หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเลยมีแค่นี้เลย ซึ่งตอนนี้เขากำลังให้รักการอ่านมา แล้วก็ให้พวกมันใบเพื่อเราแบบ เขียนประวัติอะไรเงี้ยอันนี้เป็นรักการอ่าน ข้างในก็จะมีแบบเขียนประมาณนี้คิดว่าหลายๆโรงเรียนน่าจะมีซึ่ง เป็นไงคะปาร์ตี้ตี้คือน่าจะเขียนมากอะ
เริ่มเล่มแรกเริ่มตัวแรกแล้วนะครับ
นี่เราซื้อบอกมาว่าไม่ต้องเขียนเยอะ
ไม่ต้องเขียนเยอะกูต้องบอกเดี๋ยวตรวจนะเดี๋ยวตรวจ
เออเราก็เลยต้องเขียนกลาง
อ้าวคุณไก่ยังไม่ได้อ่านขออ่านก่อนแล้วกันนะ
ๆได้ค่ะ
เผื่อเขาให้ไปเอา
ที่เราซื้อเป็นคนไปเอาให้อะ
ข้าง ใช่เราซื้อเอาข้างล่าง
โอเคห้องนี้เดี๋ยวไม่เดี๋ยวครูจะได้ไปเอาไง
แต่ว่า อืม นี่ เรียบร้อย เดี๋ยวค่อยเขียน ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เหมือนแบบว่าก็ยังไม่ได้เรียนจริงจังขนาดนั้น เพราะว่ามันเป็น feel แบบว่า เหมือนปรับพื้นฐานก่อนเนาะเหมือนเขาก็จะแบบว่าให้ดูก่อนว่าเราจะต้องมีการเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็จะยังไม่ได้สอนยังไม่ได้ติวขนาดเหมือนแค่แบบว่าให้รู้ว่าต้องเตรียมของหรือเตรียมอะไรบ้างในการแบบ วางตัวหรือต่างๆนั่นเองนะคะก็ประมาณนี้นั่นเองซึ่งมาโรงเรียนวันแรกก็ถือว่ายังไม่ได้เหนื่อยมากขนาดนั้นก็แบบ ก็เหนื่อยแต่ว่าแบบ อาจจะพักผ่อนไม่พอนิดนึงหรือเปล่าแต่ว่าก็ได้อยู่ได้ไหม
วันนี้ชิล
วันนี้อะไรนะ
ชิล
เพราะว่า
เพราะว่าเรียนยังไม่เยอะเท่าไหร่
อ่ะก็ประมาณนี้เนอะสำหรับวันนี้นะคะก็ถือว่าก็สนุกดีแหละแต่ก็มีความแบบเหนื่อยๆบ้างอาจจะต้องแบบพักผ่อนวันนี้กลับไปนอนเลย ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
มันข้ามไปเลยอ่ะเอาใหม่ดีกว่าอ่ะให้ part สุดท้ายเลย
กดแชร์ กด subscribe ให้เขาด้วยนะคะทุกคน
ไม่กู ช่องกู
สมัยรีเบลเหมียว
ช่องกู
สมัยรีเบลเหมียวอย่าลืมไปติดตามนะคะ ไม่มีช่องค่ะ เดี๋ยวจะสร้างตอนนี้เลยค่ะ อย่าลืมไปติดตามนะคะ
อ่ะให้ไทม์ไลน์ในการรีวิวตัวเองอะรีวิววันนี้
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้าง
วันนี้นะคะ เปิดเรียนวันแรกคิดว่าชีทหายแต่ที่ไหนได้ขี้ลืมอยู่ในล็อกเกอร์ค่ะ
แต่งหน้าอยู่ค่ะ
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยวันนี้นั่งซึมทั้งวันเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตาม IGQX1GXTY นะคะไปตรงนี้ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ แปะบังหน้าเราไปเลยค่ะ ปึ้งค่ะ
อ่ะเป็นไงบ้างคะ
POTS3 MO0N
ไม่ใช่วันนี้เป็น <laughs> เอาเป็นว่ายังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ค่ะส่วนคลิปหน้านี้ถ้าอยากเห็นอุ้มมาถ่ายที่ลงเกี่ยวกับโรงเรียนอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะคะยังไงก็ไปแล้วบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
ให้โอกาสมาบ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว ปิดคลิปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเขาฟังเหรอบ๊ายบายเร็ว <laughs> นั่นแหละพองานไปแล้ว